โพลาไรซ์นะครับ บอกว่าแสงไม่โพลาไรซ์ความเข้ม ไอ ศูนย์ ผ่านแผ่นโพลารอยด์สองแผ่นที่ทำมุม สี่สิบห้า องศา แสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองจะมีความเข้มเท่าไหร่ ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ แสงเข้ามาไม่ไม่โพลาไรซ์มาผ่านแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่หนึ่ง สมมติว่าแผ่นโพลารอยด์แผ่นนี้ มีแนวโพลาไรซ์อยู่ในแนวนี้ เราก็จะได้แสงที่ผ่านออกมานะครับ เป็นแสงโพลาไรซ์อยู่ในแนวดิ่ง เสร็จแล้วเรามีแผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สองนะครับ แผ่นโพลารอยด์แผ่นที่สอง แต่ว่าแผ่นนี้เนี่ยมีแนวโพลาไรซ์นะครับ ทำมุม ทำมุม สี่สิบห้า องศากับแผ่นแรก ดังนั้นแสงที่ออกมาก็จะมีแนวโพลาไรซ์เปลี่ยนไปนะครับ ให้อันนี้เป็น ไอ สอง อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง นะครับ กรณีแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ผมบอกไปแล้วเนาะ แสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ความเข้มแสงเป็นไง ลดลงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นเราได้ ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ ศูนย์ ส่วนสอง เพราะว่าแสงที่เข้ามาเป็นแสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ แสงที่ผ่านแผ่นโพลารอยด์ออกมาจะกลายเป็นแสงโพลาไรซ์ในแนวดิ่ง อย่างในภาพนี้เนาะ เสร็จแล้วไปเจอแผ่นโพลารอยด์ที่สองทำมุม สี่สิบห้า องศากับแผ่นแรกนะครับ แสงที่ผ่านออกมาจะเป็นไปตามกฎของมาลุส กฎของมาลุสก็คือ I เท่ากับ I โคไซน์กำลังสอง ในกรณีนี้ซีต้าของเราคือมุม สี่สิบห้า องศา เพราะว่าแผ่นสองกับแผ่นแรกทำมุม สี่สิบห้า องศาต่อกันนะ ความเข้มแสงก็จะลดลงไป โคไซน์สี่สิบห้า คือหนึ่งส่วนรูทสอง ดังนั้นโคไซน์สี่สิบห้ายกกำลังสองก็คือหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นเราจะได้ว่าแสงที่ผ่านมา ไอ สอง เนี่ยจะเท่ากับ ไอ หนึ่ง ส่วนสองด้วยนะ เสร็จแล้วเนื่องจาก ไอ หนึ่ง เท่ากับ ไอ ศูนย์ ส่วนสองนะ ดังนั้นเราเลยได้ว่า ไอ สอง เลยมีค่าเท่ากับ ไอ ศูนย์ ส่วนสี่ แค่นี้ โอเคไหม ข้อถัดไปโจทย์บอกว่ามีแผ่นโพลารอยด์สามแผ่นนะครับ โดยที่แต่ละแผ่นเอียงทำมุม ยี่สิบ องศา อันนี้ ยี่สิบ อันนี้ สี่สิบ อันนี้ หกสิบ แต่ว่าเป็นมุมเทียบกับแนวดิ่ง ดังนั้นจากตรงนี้ถามว่าระหว่างถ้าแสงเข้ามาเป็น ไอ ไอ ให้ผมให้อันนี้เป็น ไอ หนึ่ง แสงตรงนี้เป็น ไอ สอง ตรงนี้เป็นโจทย์ให้เป็น ไอ สาม นะครับ ดูภาพนี้เลยแล้วกันนะ เราก็จะเห็นว่า กรณีแสง ผ่าน แผ่นโพลารอยด์เนาะความเข้มลดลงครึ่งหนึ่ง อันนี้คือเงื่อนไขของแสงไม่โพลาไรซ์ แสงไม่โพลาไรซ์ผ่านแผ่นโพลารอยด์ความเข้มลดลงครึ่งหนึ่ง ความเข้มตั้งต้นของเราคือสิบงั้นความเข้มที่ผ่านแผ่นโพลาไรซ์ตรงนี้ ก็เหลือห้า นะครับ แสงแสงที่ผ่านมาตรงนี้จะเป็นแสงที่มีโพลาไรซ์ทำมุม ยี่สิบองศากับแนวดิ่ง ถูกไหม มาเจอแผ่นที่สองทำแผ่นโพลาไรซ์ทำมุมสี่สิบองศา นั้นถามว่า มุมระหว่างแสงเข้ากับแผ่นโพลาไรซ์ทำมุมเท่าไหร่ มันก็จะทำมุมเท่ากับ เซตาสองลบเซตาหนึ่ง ถูกไหมเพราะแสงที่เข้ามาทำมุมเซตาหนึ่งอยู่แล้ว เทียบกับแนวดิ่งแผ่นโพลาไรซ์แผ่นที่สองทำมุมเซตาสองดังนั้น สองแสงสองอันนี้ทำมุม เซตาสองลบเซตาหนึ่ง ก็คือเซตาสองคือสี่สิบเซตาหนึ่งคือยี่สิบดังนั้นเหลือมุมยี่สิบองศา นะครับ ถูกไหม แทนค่าแสงที่เข้ามาคือห้าคูณโคไซน์ยี่สิบยกกำลังสองก็กดเครื่องคิดเลขเอามาเราได้มา สี่จุด สี่หนึ่งห้า ในทำนองเดียวกัน นะครับเราตอนนี้เราได้ ไอ สอง เท่านี้ ถามว่า ไอ สาม จะมีค่าอะไร ไอ สาม ทำมุมหกสิบองศาเทียบกับแนวดิ่ง ดังนั้น แสงที่เข้ามาทำมุมสี่สิบองศาเทียบกับแนวดิ่งแผ่นโพลาไรซ์ทำมุมหกสิบดังนั้นสองแสงเข้ากับแผ่นโพลาไรซ์ก็ทำมุมยี่สิบองศาถูกไหม ก็คือเซตาสามลบเซตาสอง เราก็แทนเซตาสามด้วยหกสิบเซตาสอง สี่สิบ สุดท้ายเราได้มุมยี่สิบเหมือนเดิมกดเครื่องเลขมาคุณได้ความเข้มแสงลดลงเหลือ จากเดิมเข้ามาตรงนี้สิบ ผ่านแผ่นแรกลดลงเหลือครึ่งหนึ่งเหลือห้า ผ่านแผ่นนี้ เหลือ สี่จุดสี่หนึ่งห้า ผ่านแผ่นนี้เหลือ สามจุดแปดเก้าแปด ตามลำดับ นะ